สวัสดีค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้ ก็ยังคงอยู่ที่เดิมค่ะ ในร้านพิมพ์ยังเก็บของ ยังไม่เรียบร้อยค่ะ วันนี้ให้ชมบรรยากาศ ขนของวันที่ 4แล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศภายในห้องอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศในห้องกันเลยค่ะ ตามมาดูเลย แอนแอน โอ้โห แล้วเมื่อคืนก็ มีการ <laughs> จะบอกว่าคลิปนี้ ก็มีสาระนะคะ แล้วก็เมื่อ ที่ทำไมพิมพ์ถึง เจาะจงอ่างนี้ใช่ไหม เพราะว่า พิมพ์เทไอ้น้ำออกแล้วเนาะ เทน้ำออกแล้วปกติมันเป็นอ่างน้ำแล้วก็มีบัวมีอะไรนี่แหละค่ะ หน้าร้าน แต่ที่นี้คือซ่อนขโมยค่ะ แถวนี้ขโมยเยอะ <laughs> ซ่อนขโมยค่ะ นอนอยู่ตรงนี้แหละค่ะ พิมพ์ ที่นอน นอนอยู่กับ ของเก็บไปแล้ว4รถค่ะ ของเยอะพอสมควร นั่นก็คือโต๊ะทำงานพิมพ์ค่ะ เมื่อคืนเนี่ย อัปโหลดคลิปไม่ได้ นอนตี 4ค่ะ ก็ให้ดู สภาพบรรยากาศแหละค่ะ ถ้าไม่มีไอ้โรคร้ายแรงไอ้โควิดมานี่ ร้านพิมพ์ก็คงไม่ต้องปิดกิจการ แต่ว่ามันก็หลายคน มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะ ทั่วโลกมันไม่ใช่แต่เราที่เจอวิกฤตนี้ แต่ว่า พิมพ์โดนตรงๆเลย งานพิมพ์นี่ ทำไม่ได้เลยค่ะ มันสัมผัสโดยตรงทำไม่ได้เลยจำเป็นต้องปิดกิจการ ไปก่อน โต๊ะทำงานพิมพ์ เป็นคืนสุดท้ายนะที่พิมพ์นอนตรงนี้เมื่อคืนพิมพ์ก็เล่นอยู่คนเดียว เล่น สนุกสนุกให้ตัวเองไม่เครียดนะคะ เล่นเล่นอัดคลิป ส่งให้เพื่อนเล่นเล่นสนุกสนานอยู่คนเดียว พอคลายเครียดสัก 10-20 นาทีพิมพ์ก็มาทำงานต่อ ตอนแรกอ่ะพิมพ์ทำใจไม่ได้ รอบแรกที่โควิดมา รอบแรกปี รู้สึกจะปีที่แล้วอะค่ะ พิมพ์ทำใจไม่ได้พิมพ์ช็อกพิมพ์ป่วยจนต้องได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเลย ต่อมามันจะทำยังไงได้ล่ะ เราก็ต้องปรับตัว ปรับตัวแล้วเราต้องกลับขึ้นมายืนใหม่ให้ได้ ซึ่งการยืนใหม่ของเราครั้งนี้ <laughs> จริงๆพิมพ์ก็กลับไปถอยหลังก่อนถอยหลังไปก่อน กลับไปตั้งหลักที่บ้านแม่ก่อนค่ะขนของไป 3-4 คันรถแม่ตกใจเลย ค่ะ ก็ให้ดูกันเล่นๆขำๆเนาะ ถ้าจะไปซีเรียสมากเดี๋ยวเส้นเลือดในสมองจะแตก <laughs> พิมพ์นี่ไมเกรนขึ้นวันก่อนนี่ไมเกรนขึ้นค่ะ ยาไมเกรนก็ขนกลับบ้านไปหมด ไปซอกหายาได้ หรือหายาได้ ยาพารา2 เม็ดพอดี ก็รอดมาได้ค่ะ รอดมาได้ ยังไม่ตาย ยังไม่ถึงคราว <laughs> เดี๋ยวนี้ ยุคนี้มันเป็นยุคที่ว่า ภัยมารอบด้าน ภัยสังคมเหรอ ภัยจากโรคร้ายเหรอ จากโรคไวรัส มาทั้งทางสัตว์ มาทั้งทางคน นำเชื้อมา เราต้องอยู่ในสังคมนี้หรือในโลกใบนี้ยังไง ซึ่งพรีมเองก็ระวังตัวให้มากที่สุด แต่ก็ไม่รู้ว่า มันยังจะเพียงพอไหมกับไอ้โรคที่มันสามารถพัฒนา ได้เร็วขนาดนี้ โรคร้ายที่มัน พัฒนาตัวของมันได้มากมายขนาดนี้ ถึงยังไงพิมพ์ก็ต้องอยู่ให้ได้แหละค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะคะที่ประสบปัญหาอย่างพรีม ให้ทุกคนทุกท่านมีกำลังจิตกำลังใจที่เข้มแข็งต่อสู้ต่อไป ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ ค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังจนจบคลิปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ